กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน สบายดีกันตอนแรกๆนะมื้อนี้ก็สะออมสิไปอัน ทุบเอาเสานะทุกคนทุบเอาตีนเสาอยู่ อันอยู่บนเฮือนอ้ายที่เพิ่นปลูกไว้เมื่อก่อนนะเลยที่นี่เพิ่นม้างแล้วเพิ่นม้างไปอยู่บ้านโนนคังนะแต่ว่าในหันมันบ่ได้มีหยังเลยสะออมสิ
บัตตี้
ไปทุบเอาตีนเสาเพราะว่า
บัตตี้
สิเอาไปตั้งเสาอยู่หน้าสิไปตั้งอยู่หน้านะทุกคนสิเอาไปปลูกเถียงหั้นนะสิไปต่อเสาเถียงเฮาเพราะว่าเฮาสิตั้งตีนเสาเฮาบ่ได้ฝังขี้ดินฝังขี้ดินยันปลวกนะก็เลยบอกกันว่าสิตั้งตีนเสาดีกว่า จักสิทุบได้จักสิทุบบ่ได้เลยทุกคนสอบสิไปทุบกับลูกชายนี่แหละเดี๋ยวสิลองเบิ่งถ้าทุบบ่ได้ก็แม่นว่าถ้าบ่สบายถ้าว่าได้เฮาก็ทุบถ้าเพิ่นเลยสบายดีนี่ลูก
บัตตี้
สวัสดีครับ
บัตตี้ครับ
เดี๋ยวสิไปไส ฮะ เดี๋ยวสิไปไสกับแม่
บาบุญ
ไปบุญโอ้อยากไปแต่บุญเนาะ
นั่นเนี่ยรถแตกไป
ไปทุกคนบัดนี้ ย่างไป มาฮอดแล้วทุกคน นี่ดิตีนเสาที่เฮาสิทุบเอา สิลองเบิ่งเลย
เมซอนมันได้ไหม
เออทั้งเบิดมันมีอยู่ เก่ามั้งทุกคน เก่าตีนนี่ดิเฮาก็สิทุบไป แม่นเบิดเลยหอกันนี่ มันเป็นเฮือนเก่านะ เดี๋ยวเฮาสิลงลงมือทุบเลยนะ อุปกรณ์ทุบมากัน มันก็แตกอยู่เลยนะทุกคน แตกก็แตกทั้งเสาเลยเด้อ
แม่องแห้งเลยแม่
ทุบแห้งๆวะโอ้ เบิดแห้งแม่เลย นี่เด้ทุกคน <laughs> โอ้มันแข็งเด้อ
พอเขาใจเลย
มันก็สิทุบได้ดอก
มันแข็งไหม
มันแข็งมันแข็ง มันช่วงเขาสิทุบได้ เดี๋ยวลองอีกก่อน ถ้ามันบ่ได้ก็สิเศร้าทุกคน เฮาก็บ่มีแห้ง ปานนั้นนะสิสิทุบมัน ถ้าว่ามันได้ก็ดีถ้ามันบ่ได้ก็คือ ถ้าบ่สบายนั่นล่ะถ้าบ่ได้ก็ถ้าพ่อมาเฮ็ดให้เนาะ ถ้าให้พ่อเพ่งมาเฮ็ดเนาะ เจ้าคือบ่ซอยแม่เนี่ยนี่ จะเฮ็ดได้บ่
อืมอืม
เฮ็ดได้ โอเคเดี๋ยวเฮ็ดได้บอกว่าขุดขี้ดินออกก่อนทุกคนถ้าแต่มันทุบบ่ได้ ยืมเสียมกระเจ้าไกลๆเฮาบ่ได้เอาเสียมมา ก็เลยได้ยืมเสียมกระเจ้า สิได้อยู่บ่ได้น้องมื้อนี้ ขุดขี้ดินออกเขาจะไง เขาจะทุบต่อ เลือกข้างนี้ข้างเดียวทุกคน แล้วก็โอ้ย พอสิได้เสาหนึ่งก็เมื่อยเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตก ตีงอยู่น้อยหนึ่งเว้ย อือว่าสิขุดขึ้นบ่ขึ้นดอกนี่ มันเลิกมีแต่ปูนโอ้โอ้ย ดอกเนี้ย บ่ขึ้นฉันดอกนี่ ก็โลตีมันก็สิคูออกโลน มันผัด เขาขุดลงเนาะ เขาพังตีนเสามันบ่ขึ้นติ โอ้ยเมื่อยซื่อๆ เมื่อบัดนี้ บ่ฮอดเฮือนเลยทุกคน ตีบ่ได้ซ้ำเดี๋ยวเราก็สิกลัวงัวเกลือเป็ดแล้วก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดยาค่ะพ่อกับแม่มาแต่นานะ ก็สบายเพิ่นก็ขึ้นป่าเลยกลัวงัวก็ทุกคนพู้ย่างนำกดหลายหลายหลายสามโตเดี๋ยวสิกลัวงัวแม่ใหญ่ก่อน สิกลัวพวกลูกมันสองโต ผู้คนเคยกินห้ำต้องได้กินผู้มื้อถ้าบ่ได้กินก็บ่ได้ เบิ่ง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  กินตองไห้ติเลย เออ คือข้าวใหญ่ๆหน่อย ไปไปเกลือ อีกสองโตเลย อืม เกลือลูกมันตัวนี้ ตัวละถ้วย กิน เดี๋ยวไปเกลือเป็ดก่อนมันเกลือเป็ดต่อซ้ำนี่แหละทุกคนชีวิตประจำวันสออกกันละแต่ละมื้อที่สออกบ่ได้ถ่ายบ่ได้ไปทางใดมาทางใดหั้นนะทุกคน มันก็ มันจะมีหยังหลายซ้ำนี่แหละ สออกก็เลยบ่จักสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตักน้ำไปเกลือเป็ดก่อน เกลือเป็ดก่อน เป็ดนี่เอาไว้บ้านเป็ดนี่ ส่วนพวกไก่หันเอาไว้หน้าเพราะว่า อยู่หน้าบ่มีน้ำให้มันเล่นเด้ บ่มีน้ำใส่เฮาบ่มีก๊อก เฮาบ่มีก๊อกน้ำ เป็ดก็บ่ส่ำนี้แหละทุกคน อยู่ในนี่หาโตอยู่นอก ตัวหนึ่งตัวผู้คันเอาเข้ามามันเพิ่นแหบกัน เราก็เลยแยกออกตัวหนึ่งเพิ่นเอาผูกไว้เพิ่นตีกันกับเป็ดผู้ตัวนี้ เกลือตัวอยู่นอกบัดนี้ แต่ตัวอยู่นอกนี่ต้องเฝ้าเด้ เอาเฝ้าเพิ่นบ่ได้กิน งัว งัวสิมาหยาดเพิ่นอยู่ข้างหลังมีงัวน้อย งัวน้อยก็บ่แพ้งัวใหญ่ว่าเราบ่ได้อยู่นอกผู้เดียวผู้อยู่ในหาตัวกุบกับกุบกับอยู่ บ่มีแต่ได้แยกมีแต่งัวมาแย่งตัวนี้ ส่วนต้นพร้าวสามต้นนี่ตัดลงเลยทุกคน แต่ว่าตอนตัดเราบ่ได้ถ่ายเลย มันถือกระแสฟ้ากระแสฟ้าผ่ามันเลยตายมันเหี่ยวลงเบิดนี่เด้ ได้สามต้นทั้งต้นน้อยสองต้นต้นใหญ่ต้นหนึ่ง เราก็จ้างคนมาตัดให้เพราะว่าขึ้นเองบ่ได้เด้ บ่สบายเพิ่นก็ขึ้นบ่ได้เพิ่นก็ขึ้นต้นไม้บ่เก่งเดี๋ยวสิจีข่าก่อนทุกคนสิตำแจ่วข่า สิตำไว้สิหลายๆเติบนะเพื่อให้เบาสบายเพิ่นเอาขึ้นป่าเลย เรามีข่าอยู่หัวหนึ่งมันเป็นข่าป่านะน้อยๆเราก็เลยสิตำไว้เราเอามาแต่นางลาวพู้นแหละทุกคนแต่มื้อดอง <laughs> เราลักของเขาเจ้ามาหัวหนึ่งหัวน้อย แล้วก็จั่งสิปิ้งปลาปิ้งปลาแห้งเลยทุกคนตำแจ่วกับปิ้งปลาแห้งส่ำนี้แหละเมนูตอนแลงเรา ข่า ปิ้งส่ำหนึ่ง ดูดิ แม่มาแต่นาพอดีเลย โอ้อีหยังแม่มีแต่บักม่วงอันน่ะ มันหล่นบ่ฮะ เช็ดเช็ดงัวไปแล้วหล่นเบิดหันมา โอ้ได้หลายเนาะอ้อมีแต่บักม่วงสุกเลยทุกคนนี่ บักม่วงหนังกับบักม่วงกระสอหลายขนาดล้างก็แช่ตู้ไว้กินเฮิงๆพอแหละปิ้งข่าอัน ย่างข่า ตำก่อนตำข่าก่อนจั่งใส่บักพริก ตำข่าแล้วใส่บักพริกลงไป ใส่แป้งนัว ใส่เกลือนำจักหน่อยแล้วก็ใส่ปลาแดก สูตรเราเดะ สูตรคนอื่นบ่รู้ ปลาแดกเราก็บ่ได้ต้มดอกเอาใส่แบบนี้เลยโลด เฮ็ดแบบบ่มีสูตรดอกแบบถนัดว่าซั้นซะ ถนัดไผถนัดเลา เจียวข่า ทำแล้วทุกคน กวดใส่ถ้วย กวดใส่ถ้วยไว้ก่อนบัดใดจั่งสิหากระปุกมาใส่ ตำแจ่วข่าเผ็ดบ่ให้ห่วงเลยใส่ข่าบักหลายหนึ่ง ว่าแต่อยากให้มันหอม มันก็สิเผ็ดๆจักหน่อยแหล้ว ใส่ถ้วยไปก่อน ปิ้งปลาปิ้งปลาแห้งนั่นแหละ เอากินข้าวแลงบัดนี้ นี่แหละอาหารแลงเราปิ้งปลาแล้วก็แจ่วมันมันมืดเลย มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
อีหยังเด้อ
โอ้ยเปิดมันกิน
ไม่จะเปิด ไม่ก็เหาะ
นี่ในถ้วยนี่
มันคือดินขัว
เคยดิน
ปลาเพิ่นให้ เขามาแหลกเขา
มาบ่อัน อันจูบเคะน่ะ
บ่
ไปทางไหน
ไปอย่างเขาว่าสิมา
แล้วเขาเอาหมกม่วงมาจุก็จึงสุด
ที่เขาเรียกกินบักม่วงสุกก่อนเฮ้ย
ง่วงกินไปสิกิน
กินบักม่วงสุกก่อนนี่
ว่าล่ะเอามาแม่กินน่ะ
หั่นเปลือกมันก่อนเด้ กินบ่บักม่วงสุกนี่
อืม
ล้างในตี้มือมาแต่หลิน มาแต่หลินมือบ่ล้าง
ไม่อยากนะ
เออกินแล้วจั่งอาบน้ำแล้วก็ขึ้นไปกินยา
ไปขาย
หวานเขานะ มันหล่นยังมันสดๆจากต้นเลย
ไม่ได้
อยากเก็บมันแล้ว
พูดว่า
ไปดูบักม่วงกับบักม่วงวัดมือมัดเว้น
นับเดี๋ยวแม่
ฮะ
นับเดี๋ยว
ยามันดับนะ
พ่อผมว่า
ยังมันทันดับ
บะบุญเหรอ
โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเลยนะ ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละ มีแต่อยู่เรือนอยู่ซ่านเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซื่อๆนะทุกคน จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชอบให้คลิปต่อไปด้วยทุกคน บ๊ายบายอย่าเผาเบื่อกันได้อยังบ่ทันละขึ้นป่า